สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน วันนี้ก็ฟังทั้งเสียงดนตรี ฟังทั้งเสียงยายนงแหบๆเถ่าๆไปนำเนาะค่ะ วันนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดนี่ค่ะ มีดแหลมทรงใบข้าว แล้วก็มีด แหลมทรง ปลาตะเพียน นี่ค่ะ มาเบิ่งอันแรกกันเนาะค่ะเนาะ มีดแหลมทรงใบข้าวนี่ค่ะมีดแหลมทรงใบข้าว หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าคูณสิบสองนิ้ว ด้ามไม้ประดู่ หนึ่งจุดห้าคูณสิบสองนิ้วราคาเจ็ดร้อยบาท อันนี้หนึ่งจุดห้าคือความกว้างความยาวสิบสองนิ้วราคาเจ็ดร้อยบาทเด้อจ้ะด้ามไม้ประดู่สวยมากๆสวยมากๆนี่ สันห้ามิลอืม อืม ค่ะเบิ่งว่า ให้เบิ่งทุกด้านทุกทางเนาะค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ขัดครึ่งใบ ทำจากเหล็กแหนบจ้า อันต่อมามาเบิง อันต่อมามาเบิงมีด ทรงปลาตะเพียนทองมันคือปลาตะเพียนเนาะค่ะ สองคูณเก้านิ้วสองคูณเก้านิ้วราคาเจ็ดร้อยบาท อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทเด้อค่ะนี่เจ็ดร้อยบาทเพราะว่าเป็นด้ามประกบนี่ ด้ามอันนี้ มีดทรงปลาตะเพียน สองคูณเก้านิ้วสองคือความกว้างเก้านิ้วคือความยาวด้ามประกบด้วยค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทอันนี้ราคาเจ็ดร้อยบาท สัน ห้าถึงหกมิล มึง ใบมีด สันหนาคมบาง รับประกันคุณภาพค่ะ ยายนงรับประกันคุณภาพทุกชิ้นงานทำจากเหล็กแหนบยายนงตีร้อนด้วยมือ ตีร้อนด้วยมือเด้อจ้ะนี่ยายนงบ่มี ไอ้นั่นนะคะ บ่มีไอ้ เอ่อเครื่องจักรเครื่องยนต์น้ำเพลินเนาะ ตีร้อนด้วยมือค่ะ สวยๆงามๆมาให้ชม พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ โทรมาหา ยายนงได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ พี่น้องเห็นแล้ว อยากได้ช่วงใดก็โทรมาเบอร์นี้แหละค่ะ แล้วติดต่อยายนงทางไลน์ก็ได้ อยากได้ภาพใดก็ถ่ายรูปมาให้ยายนงเบิ่งก็ได้ค่ะ ยายนงก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะที่ให้กำลังใจ ที่บ่ลืมยายนงเนาะค่ะที่อันนั้น ยายนงรับประกันคุณภาพเด้อค่ะทุกอย่างทำจากเหล็กเนี่ย สามารถรับชมในสองช่องทาง ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เข้าไปชมแล้วก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ วันนี้ยายนง พามาเบิ่งซ้ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า